ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาท ใครๆก็สามารถออกรถกับเราได้ มาออกรถกับเราสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์เนทนะคะ อยู่ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เนทก็มาแนะนำ Honda City 1.5S ปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ วันนี้เนทก็เอารถเข้าใหม่รถสวยมาแนะนำนะคะ ค่ะมาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ก็เป็นแบบ 3 ชั้น ตัดขอบด้วยโครเมียมโลโก้ของเราสวยๆอย่างนี้เลยนะคะค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างนะคะล้อของเรานะคะจะเป็นล้อแม็กแต่งขอบ 15 นะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆค่ะ ด้านกระจกนะคะก็เป็น two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดขอบสีเทานะคะ เราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆ มีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดด้วยนะคะ ค่ะ ไปดูภายในกันบ้าง ภายในนะคะก็จะเป็น two-tone นะคะ เป็นสีดำโทนสีเทานะคะ คันนี้ดูสวยดูหรูมาก ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน มีแอร์แบ็กคู่หน้าทั้งคนขับแล้วก็ ผู้โดยสารด้วยนะคะ แผงประตูนะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะค่ะ ส่วนคอนโซลกลางนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น MP3 FM AM นะคะ ได้หมดและระบบแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์ manual นะคะเกียร์ออโต้นะ ส่วนเบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ภายในนะคะของเราก็จะดูกว้างดูเท่มาก เหมาะกับคุณลูกค้าที่ชอบความสะดวกสบายไปไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรโมชั่นร้านเรานะคะ โปรเดือนนี้นะคะ มีส่วนลด 10,000 บาท แล้วก็ขับฟรี 45 วัน แล้วก็มีกล้องติด 1 ตัวด้วยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีนะคะ ไม่ว่าจะค่าดำเนินการทั้งหมดทางร้านเราฟรีให้ทุกอย่างเลยนะคะค่ะ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ค่ะห้องเครื่องของเรานะคะก็จะเป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ จะมีจุด mark มาให้แต่ละจุดนะคะ รับประกันให้เลยว่าทางร้านเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อซากใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ เราหยิบออกมาให้คุณลูกค้าได้ดูว่าราคาทางร้านเรานี่คือย่อมเยามาก แล้วก็สะดวกสบายกับคุณลูกค้ามากเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าสนใจรถเต็นท์เรานะคะ ก็ติดต่อมาที่เซลเน็ตนะคะ เบอร์โทร 0635042295 นะคะเซลเน็ตค่ะ ร้านเรานะคะก็อยู่เส้นถนนบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะเยื้องกับปั๊มเชลนะคะค่ะ แล้วก็ฝากรถคันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณากันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook โอเคคาร์เซ็นเตอร์ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ติดตามเน็ตได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ